ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ อยู่กับช่อง YouTube ทุ่งนาจ่าหรั่ง OFFICIAL นะครับ พบกับผมนะครับ จ่าหรั่งครับ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องการได้รับเชื้อโควิด 19 นะครับ สู่พี่น้องฟังนะครับ เพื่อเป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ตอนนี้ผมได้มากักตัวอยู่ที่โคกหนองนาโมเดลเนื้อที่ 2 งานนะครับ พี่น้อง บัดทีนี้ผมสิเว้าว่าผมติดโควิดได้จั่งใดนะครับ ผมได้รับเชื้อโควิดจากเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือว่าคนใกล้ชิดประมาณวันที่ 7 นะครับ บัดทีนี้ผมก็แยกตัวออกมากักตัวได้ 3 มื้อนะครับ คือวันที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 นะครับ วันที่ 8 นี่อาการผมก็ยังปกตินะครับ แต่ว่าตื่นคือเช้าขึ้นมาวันที่ 9 นี่ ผมจะเจ็บแผ่นหลังแล้วมีอาการไอนะครับ เป็นหวัดนะครับ วันที่ 10 เจ็บคอนะครับ ไอ เป็นหวัดนะครับ แต่บ่มีไข้เด้อพี่น้อง บ่มีไข้ ผมก็เลยตรวจซ้ำ ผลเป็นบวกนะครับ ผมก็เลยแยกออกมากักตัวนะครับ คือจั่งว่าครับ แต่บ่ได้ไปโรงพยาบาลเด้อพี่น้อง ก็คือโทรแจ้งทางโรงพยาบาลแล้ว ทางโรงพยาบาลนี่เอายามาส่งนะครับ ให้ผมกักตัวอยู่บ้านนะครับ บัดนี้สิเว้าเรื่องว่าผมฉีดวัคซีนบ่นะครับพี่น้อง วัคซีนนี่ผมรับมาแล้วครับ จำนวน 4 เข็มครับพี่น้อง ย้ำนะครับว่า 4 เข็ม 4 เข็มก็ยังติดได้นะครับพี่น้อง แต่บัดทีนี้อาการจะบ่รุนแรงครับพี่น้อง ผมฉีดซีโนแวค 2 เข็มครับ แอสตราเข็มหนึ่ง แล้วก็บูสเตอร์ด้วยไฟเซอร์นะครับ เข็มที่ 4 ฉีดเมื่อวันที่ 18 มกรานะครับ 2565 นะครับ เมื่อต้นปีนะครับ ผ่าน 3 เดือนไปภูมิน่าจะลดลงนะครับพี่น้อง มันก็เลยสามารถให้ติดได้ แต่อาการบ่รุนแรงนะครับพี่น้อง บัดทีนี้ผมสิอยากบอกพี่บอกน้องนะครับ คนที่ยังป้องกันเจ้าของอยู่นะครับ ช่วงนี้ ผมว่าถ้ามีการให้ฉีดวัคซีน รับวัคซีนนี่ ให้พี่น้องไปฉีดเด้อครับเด้อ ผมว่าอาการมันสิบ่รุนแรงนะครับ คือจั่งผมนี่แหละ คือตอนนี้ผมคิดว่าผมใกล้จะหายแล้วนะครับ เพราะว่าผมเป็นไอเป็นไข้เป็นหวัดนี่แค่วันที่ 9 ที่ 10 นะครับ 11 เมื่อวานก็อาการทุเลาลงนะครับ มื้อนี้ก็เริ่มเข้าสู่ภาวะแบบ คือจั่งคนเป็นไข้หวัดเล็กน้อยแล้วนะครับ <coughs> บ่มีไข้ครับพี่น้อง ครับ ก็มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ กินข้าวกินน้ำประกอบเลี้ยงเองนะพี่น้อง ตำบักหุ่งครับ ต้มคอหมู ซื้อมากักตุนไว้ก่อนหน้านั้นแล้วครับ จั่งใดสงกรานต์นะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับ ดูแลสุขภาพทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ติดมาแล้วมันก็เสียเวลาครับ แต่ก็บ่มีผู้ใดอยากให้ติดครับ รังเกียจโรคได้ แต่ยังรังเกียจคนนะครับพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอกินข้าวเที่ยงครับพี่น้อง สวัสดีครับ